พระธรรมเทศนาแผ่นที่หนึ่งร้อยสิบสาม ลำดับที่หก โดยหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ มีชื่อเรื่องว่า คิดจะละกาม อย่าดำริถึงกาม
วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้เป็นวันพระ ขึ้น สิบห้าค่ำ เดือนสี่ก็ว่าเดือนสี่เพ็ญ เมื่อเช้าก็มีพี่น้องประชาชนมาทำบุญ แต่ตอนเที่ยงเราก็ได้ ลงอุโบสถพร้อมกัน พระที่ไปกิจธุระ ที่อยู่ด้วยกันก็มีแล้วก็ พระที่ลงอุโบสถวันนี้สามสิบแปดรูป แล้วก็ พวกเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระ รุ่นใหญ่ที่มีอายุพรรษา ก็ได้ร่วมกันทำงาน ซ่อมกำแพง ถนนหนทาง สะพาน แล้วก็ในสิ่งปลูกสร้างที่มีปัญหาชำรุด อันเนื่องมาจากน้ำท่วม วันที่แปดที่เก้าพฤศจิกายน พอ น้ำท่วมแล้วไม่นานพวกเราก็เตรียมพร้อมในการซ่อม เสนาสนะวัตถุก่อสร้าง แต่ก็เพิ่งมาเสร็จเมื่อวาน หลวงพ่อก็ไป กรุงเทพตั้งแต่วันที่เก้า เพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้ วันที่สิบเอ็ดเย็น ก็มาเห็นบอกพระก็รายงานว่างาน ซ่อมเสนาสนะ ซ่อม สิ่งที่ปลูก นี่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วมเสร็จแล้ว หลวงพ่อก็ได้ยินแล้วก็อืม จบเสียที แต่ว่าค่าเสียหาย กับท่านยังพวก ท่านทั้งหลายก็ยังไม่ได้ ส่งเข้ามา มีแต่ว่าได้ไปเอาของเข้ามาใช้ก่อน อีกไม่กี่วันก็คงจะ รู้ยอด ได้ว่าค่าเสียหาย ในการซ่อมในคราวนี้ก็คงจะ ไม่มากแต่ก็ไม่น้อย แต่ถึงยังไง ที่ผมเห็นแล้วพวกท่านทั้งหลายก็รู้แก่ใจว่า ค่าแรง ไม่มี มีแต่ค่าวัสดุค่าวัตถุ เหล็กหินปูนทราย แล้วก็ค่าน้ำมัน ที่เราเรา ใช้เครื่องทุ่นแรง จากนั้นก็สำหรับ คนงาน ผู้ที่ทำงานฝ่ายพระและฝ่ายฆราวาสญาติโยมเขาก็ อย่างดินยินดีมาช่วยกัน จุดนี้เราก็ทุ่นแรงไปตั้งเยอะแยะ ถ้าจะว่าไปแล้วก็ เลยครึ่ง ทำไมจึงว่าเลยครึ่งเพราะว่า หัวหน้างานที่วางแผนงาน ถ้าคิดเป็นเงินออกมา ไม่ใช่น้อย ที่เป็นหัวหน้างานแต่นี้เราก็เนี่ยช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกัน ซ่อมแซม จนสำเร็จรุ่ล่วงมาถึง วันนี้ในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้านะ เป็นหัวหน้าของวัด ผมขอขอบคุณกับทุกๆคนกับทุกดวงใจ ผู้ที่พวกเราได้มาร่วมกัน แต่ผมก็มั่นผมก็ มั่นใจหรือว่า พูดได้เลยว่าวัดวาศาสนามันไม่ใช่ของผม มันเป็นของพวกท่านทั้งหลาย เช่นเดียวกันเพราะนั้น รังต่อรังแตนที่มันแตกอย่างที่ผมพูด ต่อแตนทั้งหลายที่อยู่ในรวงรังก็ช่วยกันมา เยียวยารวงรังของตนเอง ผมที่เป็นหัวหน้าผมก็มีแต่มองมอง ดูว่าการทำและการดำเนินงาน เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ราบรื่นมากน้อยแค่ไหน ในเมื่อมันเสร็จแล้วผมผู้เป็นหัวหน้า ผมก็ มีความ สบายใจเพราะว่าเรื่องมันจบไปแล้วทีนี้ ในการซ่อม เสนาสนะ แต่ส่วนจตุปัจจัยเรื่องหนี้สินนั้นยังค่อยมาว่ากันอีกทีนึง ยังเหลือยังขาดเท่าไหร่ อันนั้นยังค่อยว่ากันเพราะว่า มีแต่ว่าวัตถุมันเสร็จไปแล้วนะ แต่ถึงยังไงก็ตาม เมื่อ เมื่อเราสร้างถาวรวัตถุหรือว่าเราซ่อมแซมรังของเรา แล้ว ในเมื่อจบแล้ว เราก็ต้องถอย เข้ามาหาที่ ที่ที่มั่นของพวกเรา เหมือนกับทหาร เมื่อออกไปสู้รบ เราก็ต้องออกไปสู้รบ ไม่เนื้อสู้รบ อริศัตรู ถอยไปแล้วนะ เราต้องกลับเข้ามาหากรมกอง แล้วก็มา พัฒนากรมกองของตนเอง นี้ก็เหมือนกัน ในเมื่อเราออกไปทำการทำงานส่งจิตส่งใจออกไปนอกส่งกรรมส่งกายส่ง วาจาส่งใจออกไปทำงาน ในเมื่อเราทำงานจบแล้วนะ อย่าเคว้งคว้าง อย่า อย่าเป็นคนว่างงาน อย่าเป็นคนว่างงานอย่าเป็นเคว้งคว้าง เพราะงานข้างนอกเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง อย่างนั้นก็หาเรื่องนี้เรื่องนั้นมาทำพอแก้กิเลส ความง่วงเหงาเฮานอนความขี้เกียจมักง่ายของตนเอง ไม่น่าจะถูกนะไม่ใช่หน้าที่ของเราผมยังพูดแล้วว่า งานภายนอกที่เราทำนั่นนะไม่ใช่หน้าที่ของเรา ไม่ใช่หัวจิตหัวใจของเราที่เป็นนักบวช หัวจิตใจของเราที่เป็นนักบวชนั่นคือจิตตภาวนาอันนี้คือพวกเราอย่ามอง อย่ามองข้ามว่างานของตนเองนั่นคืออะไร ถ้าว่า เรา ไม่รู้จักหน้าที่การงานของตนเองนั่นนะมันไม่ถูกนะ ทั้งที่เขาให้เป็นครูสอนหนังสือ ตัวเองนู่นไปสอนไปทำเกษตร ทั้งขาดทั้งตน ถ้าเขาให้เป็นหมอ ตัวเองนู่น ไปทำเป็นครูสอนนักเรียน แปลว่ามันผิด อันนี้คือเหมือนกันนั่นแหละเราเข้ามาบวชเป็นพระกรรมฐาน ตามแนวแถวพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ ที่ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวตามแนวแถวของพุทธะพูดง่ายๆเราก็สืบเนื่องกันมา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สอน อย่าปล่อยจิตปล่อยใจออกไปข้างนอกนะ ถ้าหากว่าปล่อยจิตปล่อยใจออกไปข้างนอกเสียหาย ยิ่งเรา ปล่อยการปล่อยใจออกไปข้างนอก การทำไปทำการทำงานผมเองมั่นใจว่า ผู้ที่จะมากลับมาแล้วมาเดินจงกรมมานั่งภาวนา มาทำจิตใจให้สงบ ตามแนวแถวที่ หลวงปู่พรหมท่านทำ ผมยังมองไม่เห็นพวกท่านว่าจะทำอย่างนั้นได้ หลวงปู่พรหมนะ ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าเห็นว่าหลวงปู่พรหม กลางวันพลิกก้อนหินทั้งวันทำถนน ที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ บอกโอ้แต่ท่านทำยังไงทำแต่ทั้งวัน พอกลางคืนท่านจะทำยังไง ท่านคงจะนอน <laughs> เอกเขนก เอางานเป็นเครื่องอยู่กระมัง พอตกกลางคืนที่ไหนได้โอ้โหเดินโยกมดึกดื่นเที่ยงคืนนะ ขยันกว่าองค์ที่ไม่ได้ทำงานใช่อีกทีนี้ ทักองค์ทุกองค์พอเห็นเท่านั้นแหละยอมแพ้หมดเลย จนพูดกันต่อๆกันมาเลยว่า หลวงปู่พรหมเนี่ย น้องบ้านดงเย็นอำเภอ หนองหาน บ้านดุง เป็นครูบาอาจารย์ที่ว่า ขยันทั้งข้างนอกขยันทั้งข้างใน นี่แหละถ้าเป็นได้อย่างนั้น น่าเชิดชูบูชาเป็นเกียรติศัพท์ นานเท่านาน แต่พวกเราท่านทั้งหลายเป็นอย่างนั้นไหมนี่แหละ แต่ผมเองผมก็ไม่ เหมาเข่งทั้งหมดว่าพวกท่านทั้งหลาย พอไปทำงานแล้วจะนอน ปล่อยจิตปล่อยใจ เออละเหยลอยลมออกไปทางกิเลสผมก็ไม่อยากจะพูดอย่างนั้นอีกเหมือนกันเป็นการดูถูกกันมากเกินไป แต่ผมก็มั่นใจว่า บางองค์บางครั้งก็คงจะหันกลับเข้ามา สู่ธรรมะแต่บางครั้ง คงจะทะเลถลาย เพราะนั้นถึงยังไงก็ตาม ในเมื่อพวกท่านทั้งหลายได้ยินคำพูดของผมเนี่ย ย้ำเตือนอย่างนี้สรุปแล้วก็คืองานนั้นนั้น เป็นงาน พัฒนาบริหาร และก็จัดการเกี่ยวกับ ดูแลวัดวา ให้อยู่ในสภาพ ที่มันน้ำท่วมมันเสียหาย แต่บัดนี้พวกเราทำจบลงไปแล้ว งานชิ้นนั้น อยากจะให้พวกเราท่านทั้งหลายหันกลับเข้ามา หาศีลสมาธิปัญญาของตนเองตามแนวแถวของพุทธะ ให้หันเข้ามาหาสมาธิพูดง่ายๆแต่ยังไงพวกเราถึงจะทำงานภายนอกเราก็มีศีลอยู่แล้วเรื่องศีลตัวนี้แหละศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ผมก็ไม่ได้ตำหนิพวกท่านว่าย่อหย่อนในศีล แต่เรื่องสมาธิการปล่อยจิตปล่อยใจนั้น ตัวของท่านเองเท่านั้นจะรู้ได้ ปล่อยมากน้อยแค่ไหน ถ้าองค์อื่นไปพูดเดี๋ยวก็พวกเราก็หาว่า ล่วงล้ำอธิปไตย บอก จะรู้ได้ยังไง แต่พวกตัวท่านเองรู้ว่า พวกท่านปล่อยจิตใจมากน้อยแค่ไหนแต่ถึงยังไงเอาเถอะนะ ในเมื่อท่านอยู่ใน ในหลัก ในกรอบอยู่แล้ว พวกเราทั้งหลายก็อนุโมทนาแต่ถ้าหากว่าพวกเราท่านทั้งหลายปล่อยใจออกไปข้างนอกเกินไป อันนั้นถ้าหากว่าไม่ถอยกลับก็น่าตำหนินะเสียคนเสียพระไปได้ง่ายๆ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านมองตนเอง ให้ภาวนากลับมา เอาเถอะ เมื่อข้าพเจ้าทำไปแล้วนั้นเป็นบุญเป็นกุศลของข้าพเจ้าได้เสียสละ แรงกาย แรงความคิด แรงสติปัญญาของเราทุกอย่างในการซ่อมแซมเพื่อให้พระสงฆ์ พุทธบริษัทที่มาเกี่ยวข้องได้รับความ ร่มเย็นผาสุขในการ ซ่อมแซมเสนาสนะเหล่านั้น แต่บัดนี้ข้าพระเจ้าได้ทำบุญไปแล้วสร้างบุญสร้างกุศลแล้วจุดนั้น เป็นบุญเป็นกุศลสำหรับข้าพเจ้าแล้วแต่บัดนี้ข้าพเจ้าต้อง จบแล้วในจุดนั้นก็หัน หัวเข้ามา หันกระบอกปืนเข้ามา เอาคือสตินะสตินั่นก็คือกระบอกปืน เข้ามาจ่อในจิตใจในแนวนึกคิดของเรา เราอยากนึกคิด ส่งออกนอกลู่นอกทางนะบัดนี้บัดนี้จบแล้วเรื่องนั้น นี่แหละ เมื่อได้และได้ศึกษาแล้วถ้าจะได้ศึกษาก็ศึกษาการงาน เรารู้แล้วว่าวิธีการทำอะไร ในเมื่อเราทำงานก็เป็นการเรียนรู้เป็นวิชาอันหนึ่ง วิชาทางโลกแต่มันไม่ใช่วิชาแก้กิเลส เผลอๆวิชาเหล่านั้นอาจจะผูกมัด พันธนาการ จิตใจของเราอีกต่างหากถ้าเราไม่รู้จัก การปล่อยและการวางในจุดนั้น แต่เราเมื่อได้ยินทำคำสอน ของครูบาอาจารย์ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ให้หันกลับ เข้ามาหา สมาธิของตนเองเถอะ เรื่องศีลก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เรื่องสมาธินั่นแหละ ถ้าผู้ใดมีเป็นจิตใจเป็นสมาธิอยู่แล้วในช่วงนั้นที่มันปล่อยปะละเลยไปก็ห่างไป แต่กลับมาหาสมาธิ แล้วก็มีเดินวิปัสสนาต่อให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เอาเถอะถึงข้าพเจ้าทำงานในช่วงนั้น ความแก่ความเจ็บความตายไม่ได้ห่างข้าพเจ้าเลยถ้าเผลอเมื่อไหร่ ก็พร้อมที่จะถึงจุดจบของชีวิตในช่วงนั้นได้ แต่บัดนี้ข้าพเจ้า ได้ผ่านจุดนั้นมาแล้ว จุดนั้นเป็นอันเป็นสิ้นสุดแล้ว การงาน ที่มันมีปัญหาของในวัดของเรา เนี่ยก็เต้าจากนี้ไปเราก็ตั้งใจภาวนาแล้วเอาเถอะข้าพเจ้าจะ ตั้งจิตอธิษฐาน เราจุดไหนที่มันยังค้างคาในจิตใจของเรา พิจารณาดูสิโดยมากเนี่ยนะ มันไม่ใช่ กามกิเลสส่วนหยาบมันก็เป็นกามกิเลสส่วนลึกๆเป็นแนวความคิด มันคิดทะเลทะเลถลายเรื่องมันคิด มันหาความสุขในแนวความคิด มันมีเยื่อใยในแนวความคิด แนวความคิดนั้น มันต่อไปมันจะเป็นสนวนหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง มันจะออกไปได้ใหญ่ไปเรื่อยๆนะอันนี้แหละก็ให้พวกเราท่านทั้งหลาย ดูจุดนี้ ในเมื่อมันเป็นจุดนั้นขึ้นมาพิจารณาถึง มรณะนุสติคือความตายพิจารณาถึงอสุภะ ในการเกิด ในการเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ให้เห็นเป็นอสุภะปฏิกูล ทุกทั้งตัวเองทั้งคนอื่นทั้งจักรวาล ในโลกนี้มันมีอะไร เราไปให้ความสมมติไปให้ความสำคัญไปเสกสรร ให้ว่ามันสวยงามแต่มันสวยงามที่ที่ตรงไหนที่แท้แล้ว มีอะไรคือความสวยงาม เออดูสิ ในช่วงนี้ใช่ การเวลาที่ใช่ แต่เมื่อ ผ่านการผ่านเวลานี้ไปแล้วเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบปีต่อไปแล้วมันเป็นยังไง มันจะเป็นลักษณะนี้ไหม ใจต้องดูให้ดีนะใจอย่าหลงนะใจ นั่นแหละสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้แหละอยากจะให้พวกเราท่านทั้งหลาย โอปนยิโกแล้วก็นึกน้อมคิด ไปใน อดีตที่ผ่านมา ปัจจุบัน เดี๋ยวนี้ อนาคตต่อไปภายภาคหน้า ต้องคิดดู มองดู อดีตอนาคตปัจจุบัน อันนี้แหละที่หลวงผมได้พูดวันวานวันก่อน ว่าพระขนาดพระพุทธองค์เอง ที่ได้ไปบำเพ็ญอยู่ที่โคลนต้นโพในวันเดือนหกเพ็ญนั่นน่ะ จิตของท่านทั้งที่ท่านจะจะเข้าสู่ ตัดกิเลสพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วนะ ท่านยังมีกิเลส นางตัณหาราคะอรดีพญามารเข้ามารบกวนพระทัยของพระองค์ ตัวนั้นคืออะไรนะ ถ้าเรามาวิเคราะห์พิจารณาดูแล้วตัวนั้นก็คือเรื่องกิเลส พญามาร ตัวเป็นพ่อก็คือตัวอวิชชาคือความโง่คือความไม่รอบคอบตัวหลง อวิชชา ตัวนั้น ถ้าหากว่า พระอนาคามีตัดกิเลสราคะกับโทสะ ได้โดยเด็ดขาด ยังเหลืออวิชชาเนี่ยตัวนั้นตัวอวิชชาตัวพื้นฐาน ยังอยู่ในจิตใจของพระอนาคามี เพราะนั้นพระอนาคามีตั้งตัดกิเลสไม่ขาด ยังเหลืออวิชชา เมื่อตัดกิเลสไม่ขาดงานยังไม่เสร็จจะต้องไปขึ้นไปสู่ชั้นสุตตวาส ชั้นสุตตวาสห้าชั้น ชั้นใดชั้นหนึ่ง อวิหาอัตปาสุตสาสุตเสียกนิฐานอันนี้คือพรหมสุทธาวาสที่พระอนาคามี ขึ้นไปเสวยหรือเข้าขึ้นไปประทับพักแรม จากนั้นท่านก็ขึ้นไป พิจารณา ธรรมในจุดนั้น จนตัดกิเลสอวิชชาออกจากใจของท่านท่านก็เข้าสู่นิพพาน ไม่ลงมาเวียนไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดไม่ลงมาเหยียบแผ่นดินอีกอันนั้นคือพระอนาคา นี่แหละ พระอนาคาไม่ลงมาเหยียบแผ่นดินแต่พระโสดาบันพระ สกทาคามีนั้นจะต้องลงมาเกิด ตามพระภพภูมิของตนเองพระโสดาบัน เกิดสามชาติบ้าง ชาติเดียวเป็นเป็นเอกพีชีชาติเดียวคือว่าพระโสดาบันผมบริจาคว่าเป็นเกรดหนึ่ง พระโสดาบันเกรดหนึ่งเคเอกพีชีโกลังโกละ พระโสดาบันเกรดซีเกรดซี เกิดเกิดสามชาติ พระโสดาบันเกรดบีจตุคตะประมะเกิดเจ็ดชาติแต่ไม่เกิน ไม่เกินเจ็ดชาติคือพระโสดาบัน แต่พระสกทาคามีท่านก็ไม่พูดชัดแต่ท่านก็ว่า ลงมาเกิดเพียงชาติเดียว แล้วก็ได้ บำเพ็ญแล้วก็ตัดกิเลส เนี่ยได้เป็นเป็นพระอรหันต์ ถ้าหากว่าเรา เราเปรียบเทียบดูนะ ถ้าเป็นพระอนาคพระอนาคามีเนี่ย แต่หากว่าขึ้นไปอยู่สวรรค์ไปอยู่ชั้นพรหมนะ แต่ไม่รู้ว่าจะจะอยู่นานเท่าไหร่ อันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะพูดได้พอขึ้นไปท่านอาจจะขึ้นไปแป๊บเดียว ท่านก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดความเบื่อหน่ายชำระ ใจของท่านประเดี๋ยวประดาว เข้าสู่นิพพานก็คงจะมีถ้าว่าไปอยู่นานโอ้ก็คงอยู่นานพอสมควร แต่ถึงอย่างไร ในพระโสดาบันเนี่ย ที่พูดในพระไตรปิฎก ที่ท่านได้พูดออกมาว่าพระโสดาบัน ในพระพุทธเจ้าโคตมะ จะไม่ได้สำเร็จเป็นพระ อรหันต์ ในของพระเจ้า ในพระพุทธเจ้าพระศรีอริยะ คือ ผู้ที่สำเร็จในชาตินี้ก็ต้องต้องได้ได้สำเร็จ ในพระพุทธเจ้าองค์นี้คือพระโสดาบันในองค์นี้ องค์หน้าก็ท่านองค์หน้าต่อไป อันนั้นก็คือท่านพูด แต่เราก็ยังไม่ได้ถึงจุดนั้นนะอันนี้เขาพูดตาม ตำรับตำรา แต่ถึงยังไงก็ตามเรื่อง การบำเพ็ญ จุดนี้แหละคืออย่าง การบำเพ็ญอย่างพระอนาคามีสรุปแล้วก็คือตัวอวิชชา ตัวนี้อยู่ในจิตใจของ พระของเราอวิชชาปัจจยาเป็นปัจจัย ในเมื่อมีอวิชชาขึ้นมาแล้วก็เนี่ย ราคะโทสะโมหะ ก็เกิดขึ้นมาอยู่ในจิตใจดวงเดียวกัน นี่พระพุทธเจ้าของเราที่ท่านท่านได้บำเพ็ญ ท่าน บำเพ็ญท่านเห็นพญามาร คือความหลง นางตัณหาราคะตัณหาก็รู้อยู่แล้วตัณหาความทะเยอทะยานตัณราคะ คือความกำหนัดยินดีอรนางอรดีกับความอิจฉาในจิตในใจ มันเกิดขึ้นในในพระทัยของพระองค์ ท่านจึงได้มองเห็นตามไม่จริงอยู่ ที่โคลนต้นโพอย่างนั้นทำไมจึงจะไปเห็นพญามาร ทำไมจึงจะรู้ว่านางตัณหาราคะอรดี นี่แหละ จนพระองค์ได้ตั้งจิตแน่วแน่ อย่างพวกเราท่านทั้งหลายก็เถอะนะ ไม่รู้ว่านางตัณหาราคะมันตีแหลกจนไม่รู้ทางไปทางมานะงงไปหมด แต่ขณะนั้นยังไม่รู้ว่าตัณหาราคะพญามารนะ มาพญามารมาจากไหนตัณหาราคะมาจากไหน เพราะเหตุไรเพราะเราไม่ได้เราไม่มีสติ แต่นี้พระองค์พร้อมที่จะติทุกอย่างของพระองค์ แต่ที่ยังไงยังมี มารมาลังควานถึงขนาดนั้นพระองค์ก็ตั้งจิตแน่วแน่ เอาเถอะ ข้าพเจ้าเป็นผู้มุ่งมั่น มาถึงขนาดนี้แล้วถอยหลังกลับไม่มีเสียแล้ว มีแต่เดินหน้าลูกเดียว ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้า ต้องตั้งจิตอธิษฐานแล้วทีนี้นะโดยความมั่งมั่น ระลึกถึงบุญกุศลที่พระองค์ได้บำเพ็ญมา จะได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอยู่แล้ว บุญบารมีเหล่านั้นก็พลูเข้ามา เหมือนกับแม่น้ำเหมือนกับนาง ธรณีบิดมวยผม คือน้ำพระทัยของพระองค์ แปลว่าท่วมท้นต่อกิเลสทั้งหลายทั้งปวงละเนระนาดไปหมด นี่แหละอันนี้แหละคือพระองค์เมื่อพระองค์ย้อน เมื่อได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วพระองค์ยังนึกย้อน ดู ว่าตัวนั้นมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เนี่ย ท่านจึงพูดใน คำพูดของพระองค์เป็นที่คำเป็นคำตรัส ของพระองค์ที่ลึกซึ้งมากเลยที่เรามาพิจารณาดูแล้ว ท่านมองดูแล้วท่านบอกอืม เรื่องจุดนั้น มันเป็นเพราะความดำริคำนึงถึงมันจึง มีกามกิเลสเกิดขึ้นในจุดนั้น เพราะนั้นท่านจึงบอกว่าดูดูก่อนกามเอ่ยท่านพูดเป็นภาษาภาษาเยอะเย้ยในใจของพระองค์ เป็นภาษาเยอะเย้ยเพราะงั้น ดูก่อนกามเอ่ย เรารู้จักต้นเหง้าของเจ้าแล้ว เจ้าเกิดขึ้นมาเพราะความดำริคำนึงถึง แต่บัดนี้เรารู้แล้วต้นเหง้าของเจ้ามาจากความดำริคำนึงถึง เราจะไม่ดำริคำนึงถึงเจ้าอีก เจ้าจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเจ้าจะอยู่แบบ เขินเขินเขินเพราะอะไรเพราะเรา ไม่ดำริไม่ดำริคำนึงถึงเจ้าอีก นี่แหละอันนี้ก็คือพวกเราฟังเอาไว้จริงไหม มันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก่อนที่จะมีกามกิเลสเกิดขึ้นมันต้องมี ดำริคำนึงถึง วาดมโนภาพ วาดความสวยงามวาดเรื่องกามกิเลสออกไป ผลในสุดกิเลสตอนนั้นมันก็ทะลักออกมานี่แหละ เพราะละความดำริคำนึงถึง ในเมื่อเราคำคำนึงถึงมันก็ต้องหลั่งไหลมา แต่เมื่อเราพิจารณาอสุภะ สุภะให้มากพิจารณามรณะให้มาก พิจารณาธาตุสี่ดินน้ำลมไฟให้มากพิจารณาปฏิกูลให้มาก ตัดมัน กิเลสตัวนั้นมันจะออกมาได้อย่างไรเพราะเราไม่คำดำริคำนึงถึงมัน สิ่งเหล่านี้ให้พวกเรา ใช้แนวความคิดใช้สติใช้ปัญญาคิดดูนะตรองดูจุดนี้ ที่พระพุทธเจ้าที่ท่านได้ ตรัสเอาไว้เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ นี่แหละอันนี้แหละคือวิธีการ มันตัวนี้มันไม่ใช่กิเลสตัวเล็กน้อยเป็นตัวใหญ่แป้งทีเดียว ที่เราล้มระเนระนาดพัง กระจุยกระจายไปเนี่ยกิเลสขนาดพระพุทธเจ้ายัง ตุปัตตุเป ที่ไปเจอนางตัณหาราคะอรดีเข้ามายั่วยวน นอกเหนือจากพระองค์ใช้ พระพระบารมีของพระองค์เท่านั้นแหละ ระลึกถึงความคือตั้งความตั้งใจมั่น คือความมั่นคงคือการความเที่ยงตรง พระองค์ไม่ได้มองดูข้างๆมอง มองไปข้างหน้านะไม่ได้มองถึง แต่รอบๆข้าง ถ้ามองอยู่จุดนี้เราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีกเป็นอนันตกาลหาที่สิ้นสุดไม่ได้ เราต้องพักข้ามไปจุดนี้ออกไปมันจึงจะถึงจุดหมายปลายทางได้ นี่แหละบารมีของพระองค์ ท่านจะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราถึงจะไม่ถึงขนาดนั้นก็ให้เป็นแนวทางสำหรับพวกเราท่านทั้งหลายคิดเอาไว้ มันจริงไหม มันจุดนั้น ที่เรามาพบมาพบมาเจอ เป็นบางครั้งคราวมันจริงไหม ผมว่ามันจริงจนหาที่จะออกไม่ได้บางครั้ง จนจะร้องห่มร้องไห้เอาเพราะอะไรเพราะกิเลสตัวนี้มันบีบรัด บีบคั้นหัวใจเพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านนะ ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องเนี่ย อธิษฐานถึงบุญบารมีอธิษฐานถึงความตั้งใจมั่น แล้วก็อธิษฐานถึง ร่างกายสังขารมันจะอยู่นานจากเท่าไรใจ จะอยู่เป็นโชฟ้าดินทลายตายไม่เป็นอย่างนั้นจะไม่ใจทำไมลุ่มลุ่มหลงมัวเมาขนาดนี้ใจ ให้พวกเราท่านทั้งหลายนะเราเป็นนักพรตนักบวชมาถึงขนาดนี้แล้วนะ ควรจะมุ่งมั่นตั้งใจเดินบุกหน้า อย่าถอยหลัง อย่าถอยหลัง ตายดาบหน้า อย่างที่พระพุทธเจ้าของเรา ท่านเสด็จออกจากเวียงวังท่านตั้งพระทัยเลยว่า ตายดาบหน้าคำว่าถอยหลังไม่มี ถึงจะเป็นยังไง ตายดาบหน้าเท่านั้น คล้ายๆว่าคำว่ากลับคืนถอยหลังไม่มี นี่แหละให้เราฟังทำคำสอนของพุทธะ นี้ก็เหมือนกันเราไม่ใช่พุทธเจ้าเราเป็นสาวกะเป็นผู้สดับ ในเมื่อพระองค์ก็แปะทำกุยหมายป้ายทางให้แล้วเดินยังไงที่จะตัดกิเลสจุดนั้นได้ เออเราก็มองดูรู้แล้วศึกษาเราไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่หน แล้วก็บอกให้ฟังด้วยอีกหน่อยดูก่อนกามเอ่ย เรารู้จักต้นเง่าของเจ้าแล้วเจ้า เกิดมาเพราะความดำริคำนึงถึงนั่นเอง เจ้าจึงเกิดขึ้นมาแต่บัดนี้เรารู้ต้นเง่าของเจ้าแล้วเราจะไม่คำริดำริคำนึงถึงเจ้าอีก เราจะเจ้าจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเจ้าจะต้องอยู่แบบเคอะเคอะเขินเขิน เก้อเก้อเขินเขินนั่น เพราะเราไม่ ไม่ไม่ปูทางให้เขาไม่ปูทางไปถึงจุดนั้น นี่แหละขอให้พวกเราทุกๆท่านนะพระเณรลูกหลานทุกองค์นะตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ นี่แหละถ้าพวกเรามุ่งมั่นตั้งใจแล้วเราคิดดูสิ ความสุขที่แท้จริงของโลกนั้นคืออะไร ความสุขในโลกนี้ความสุขที่แท้จริงนั้นคืออะไร ใครเป็นผู้ได้ความสุขที่แท้จริง ทุกคนสุดท้ายก็มีแต่แบมือ แบมือทุกคน จากนั้นก็เข้าสู่หีบโลง เอาไฟเผาทิ้ง คนไหนที่ได้ความสุขมีไหม แต่ความสุขของพุทธะเนี่ยมีไหมมี พระพุทธเจ้าท่านมี ถึงเผาร่างกายของท่านแต่ดวงวิญญาณและดวงใจของท่าน ท่านกระยิมยิ้มย่องท่านไม่ลุ่มหลงมัวเมาท่านรู้ว่า พาลาฮาเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้านี้เป็นภาระหนัก จะต้องบอกปล่อยวางทิ้งแน่นอนอีกสักวันหนึ่งข้างหน้า ท่านจะต้องปล่อยต้องวางแต่ยังไม่ถึงกำหนดท่านก็รักษามันไปก่อน ในเมื่อถึงกำหนดแล้วท่านก็ต้องปล่อยวางเพราะมันเป็นภาระหนัก ทิ้งภาชนะทองคำ ทิ้งภาชนะดินไปรับภาชนะทองคำอีกสักวันหนึ่ง ถ้าพวกเราภาวนาตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติจิตใจของเราจะเป็นอย่างนั้นนะพระเณรลูกหลาน ตอนนี้ไปสุดท้ายปฏิโมกข์นะตอนนี้นะ